ใจกู ก็ต้องเป็นกู
ข้าชั่วช้า
มึงเป็นใครวะ จัดการเลย
กูเป็นใครไม่สำคัญแต่มึงรังแกคนไม่มีทางสู้
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไป
เฮ้ย ฮะ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมีผู้ชายล้มอยู่ด้วยเว้ย
ใครสิ
เมื่อเห็นพ่อหนุ่มคนนี้ ดูแล้วช่างมี เสน่ห์ ดูร่างกาย เหมือนชายแก่ ทำให้รังเล อยากรู้ จะเป็นสาว หรือว่าหนุ่ม ต้องแกะกระดุมเสื้อดู เฮ้ย
อุ้ยเวทีสูงไม่กล้าล่วง
ใครเอาจอมปลวกกับไม่น่ามากิน
เคยชน
นี่ราชบุตรไหมคะราชบุตรตื่นเถอะไหมคะไอ้พวกผู้ชายพวกนั้นจะแกะกระดุมเสื้อดู
หมายความว่ายังไงนะ จะแกะกระดุมเสื้อดู
จะดูหน้าอกไหมคะ
แล้วเห็นอะไรหรือเปล่า
อุ้ยไม่ก็มีไม่ใช่
นี่
อะไรครับ
ไอ้หนุ่มหน้าแหลม นี่ทำอะไรฮะ นี่เห็นคนกำลังนอนอยู่ไม่ได้
ว่าไงสาวหน้าซาลาเปา
เอาแล้ว
ซาลาเปาตรงไหนฮะ
ฮะ
ซาลาเปาตรงไหนหน้าแหลม
ตรงอื่น นี่ ฉันอุตส่าห์ช่วยเธอเอาไว้ กลับตื่นฟื้นขึ้นมามาด่าฉันเธอคิดให้ดีเธอไม่มีเรื่องกับใคร
อย่ามาชี้
และเธอมาล้มฉันไม่ควรช่วยไว้ไม่งั้นน่าตายแล้ว
โอ้โห อย่าบอกนะว่าทวงบุญคุณที่มาช่วยเอาไว้เนี่ยนะเป็นคนโรคจิตเห็นฉันเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ยชอบใช่ไหมผู้ชายกับผู้ชายจะมาแกะกระดุมฉันดูเนี่ยฮะ
เฮ้ย เธอสลบอยู่ ฉันอยากจะรู้ว่าโดนฟันตรงไหนก็เปิดดู พูดแปลกๆเป็นผู้หญิงหรือเปล่าวะ
ผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงเฮ้ย
ผู้ชายผู้หญิงวะ
ถ้ามาถามไปถามมาก็พูดผิดพูดถูกได้
แปลกใจ ขอถามอะไรหน่อย
จะถามอะไร
อย่าเผลอสิเป็นคะ
รู้แน่รู้แน่รู้แน่
ฉันสับสน
รู้เรื่องรู้เรื่อง
จับได้หรอ
ขอคำเถิดครับ ผมอยากจะฟัง สงสาร
ถามไม่รู้เรื่อง
เรามี พิรุธ อะไร ที่ท่าน สงสัยสิงโซ
เป็นหญิงหรือชายแน่ชัด
เป็นผู้ชาย
ดูมารยา ครั้งหญิง
ขอให้เชื่อใจ เรานี้ชายจริง ไม่ใช่ ผู้หญิงเห็น อยู่
หลวงพ่ออะไร ใหญ่ไม่น้อย ขอถามหน่อย รุ่นไหน
หมายถึงอะไรฮะ เนี่ยเหรอ
ใช่
จะบอกให้ว่าเป็นรุ่นเก่ามาก
ถ้าลุงงี้ให้น้องฟอร์มาช่วยค้นพระก็ดี
นี่เท่าไหร่ ร้องมาใหม่สิ ทำไมนะถามว่าอะไร
ร้องเลย นั่งนานลืม หลวงพ่ออะไร ใหญ่ไม่น้อย ขอถามหน่อย รุ่นไหน
องค์นางพญาพิมพ์ใหญ่ รุ่นสุโขทัยเกตคู่
ถ้ารุ่นสุโขทัย ของแท้ รับรองดีแน่ รุ่นนั้น
องค์พระพิมพ์ใหญ่ ไม่ขยัน ไม่ชอบเชิงชันเจ้าชู้
นั่นคงกระพัน กันภัย กันปืนมีดไม้ ที่หมด
เล่นเสียงดีจัง
ไอเรื่อง แกะกะ พระเรากอดไปไหน ท่านไม่ชอบบท ทางโบ
รักนั้นของละกระพันละกันพาด และหลวกละพอละละถนัดนะทางไหน
อันนี้มาหลายแนว
องค์นางพญา พิมพ์ใหญ่
สุด
กันเด็กร้องไห้หนวกหู
แล้วถ้าเกิดเด็กหิวร้องไห้
ทำไม
และนอนนั้นร้องนั้นนักกระสายและนักกระสับ
ไอเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยเพราะว่าองค์นางพญาพิมพ์ใหญ่ของฉันเนี่ยนะ ป้องกันได้ดีเลยเรื่องพวกนี้งั้นตั้งใจฟังดีๆมานี่ มันต้องบอกใกล้ๆ ดูดเกตหลวงพ่อ คอพับ
ถึงว่า
เดียวเดียวก็หลับไม่รู้
หลวงพ่อ อะไร ใหญ่เหลือ เขาจับเนื้อ ดูหน่อย
จับเล่นไม่ได้ เดี๋ จะเป็นรอยคงไม่เรียบร้อยงามรู้
ขอจับสักนิด กระช่วยและกรุณา
มันต้องมีค่า ยกครู
มีค่าครูนะ อย่าไปยอมนะ
อย่ามาขอดูนะ แล้วถอยหลังหนีอย่านะอย่ามา จับพระของผม
ทำไมจับไม่ได้ ขอจับเบาๆไม่ให้ระบม
เฮ้ย ไม่ได้
เพราะใจนิยมขออยู่
เรื่องจับเอียชมอย่าเชียวจับแล้วมันเสียวใจสั่น
ไว้หลวงพ่อจะกุวัดไหนกันและจับแล้วใจสั่นเสียวสู้
องค์นางพญา หายาก
ทำไม
จับแล้วมันจักกะจี้
ก็ขอจับเบาๆรับรองไม่ดี
นี่
จับอีตรงที่ เก็บทู่
จับเล่นไม่ได้ เด็กๆยิ่งจับต้องเกณฑ์บาปกรรม
ไม่เด็กแล้ว พระนางพญามันน่าขย
ชอบไอ้ตัวเนี้ย
จับพระอะไรแบบนี้
ำจะขอรูปคำสักรูป
เรื่องดูพระมันเก่ง
อย่า จับฉันนะเดี๋ยวพระ จะอาย
พระตายได้ไงอ่ะ ค่ะ
ขยับมาตรงกลางหน่อย
ทำไม
มีบอกกล้องให้เหยียบตรงกลาง
อ้าว ถ้าจับมีได้
เอ้ย
ขอดู
ไปเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
แรก
อย่าไปยอมไหมคะ
ทำกิริยาก้าวร้าว ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ถ้าหากว่ารู้จักเราเข้าไปเข้าเนี่ย แล้วจะหนาวเลยล่ะ
ใช่
ไม่พ่อขายน้ำแข็งก็ทำงานโรงเย็น
นี่ปากดี
บ้า
นี่
หัวจะหลุดออกจากบ่า
เป็นใครหัวจะหลกจากบ่า ในแผ่นดินนี้ฉันไม่กลัวใครนอกจากเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ที่ต่ำที่สูงก็รู้จักอันนั้นที่สูงนี่ที่ต่ำเฮ้ย ไอ้ไงชอบไหมกระต่ายขาว
กระต่ายหวาน
กระต่ายหวายกูอยู่กับมึงตั้งแต่เด็กยังเรียกชื่อกูไม่ถูกเลย
นี่ เป็นใครกันวะ คำเก่งคำกล้า
อ๋อแสดงว่าอยากรู้จัก
ใช่
ถ้าอยากรู้จักเราก็จะแนะนำตัว
เป็นใคร
เราเองให้นามว่าราชบุตรอัญเชิญ
ฮะ
เจ้าดีกว่า
ทำไม
โอ้มีถอยหลัง
ขอเดจึก
เดชะ
ขออะไรนักหนาขอไปทำอะไร
เข่าสุด เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลย
พระองค์ท่านจริงอยู่เจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมไม่รู้ที่สูงที่ต่ำสิ่งใดที่เกล้าหม่อมผิดพลาด อย่าถือโทษโกรธเกล้าหม่อมพระเจ้าค่ะแต่พระองค์ท่านคิดสิพระเจ้าค่ะความดีเกล้ากระหม่อม พระองค์ท่านเอาไว้ถ้าพระองค์ท่านไม่ได้เกล้าหม่อมช่วยไว้ พระองค์ท่านคงไม่มีชีวิตอยู่นะพระเจ้าค่ะ
อ๋อ แสดงว่าทวงบุญคุณใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ทวงพระเจ้าค่ะ
เราเนี่ยแหละนะ ก็จะขอตอบแทนในสิ่งที่เจ้าเนี่ยช่วยเหลือเราเอาไว้
พระเจ้าค่ะ
แต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันนะฮะ
เกล้าหม่อมในนามว่าราชันพระเจ้าค่ะ
ไอ้สองตัวนั้นน่ะ
กุ้งเชียง
เขาบอกคุยพ่อคุณเจ้าค่ะ
ไอ้นี่มากับเรา
เดี๋ยวขอปรึกษากับนางสนมแป๊บหนึ่ง นี่พี่ฉันรู้สึกว่าสามคนนี้นะหน่วยก้านเขาดูดีถ้าเกิดไปเป็นทหารในเมืองหลวงเนี่ย ฉันเนี่ยคงดีใจน่าดูเลยปกป้องฉันได้แน่ๆเลย
แหม เห็นทหารหล่อๆไม่ได้เลยเอาเลยนะคะหม่อมฉันจะถูกสตาร์ดูสิ รับเลยนะคะพอรูปหล่อและพอหน้าส้นตีน
โอ้โห มันว่าเราหน้าส้นตีน
เอาเลยนะคะไอ้สองคนน่ะเหรอ
งั้นฉันรับเลยนะ
เดี๋ยวคิ้วติดหลังตีนเดี๋ยว
เดี๋ยวกัน
แสดงว่าไม่ใช่คนแถวนี้แล้วก็ยังไม่มีงานทำใช่ไหม
ยังไม่มีงานทำไหมเจ้าค่ะ
พอดีเลยพอดีว่าในเมืองของเราเนี่ยขาดทหารอยู่พอดี อยากจะชวนทั้งสามคนเนี่ยไปเป็นทหารในเมืองหลวงใช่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 
โอ้ยสบายพระเจ้าค่ะ
อย่า
อยากเป็นมากพระเจ้าค่ะ
เป็นทหารเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
ไม่เอาสิน้ำท่วมเหนื่อยอย่างเฮี้ย ไอ้ชิบหายต้องแบกกระสอบ
คนละอย่าง
ก็ไปเป็นรั้วของชาติไง
ทรายอีก รั้วของชาตินี่ไม่เอาใหญ่เลย
ทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
รั้วของชาตินี้ไม่ดีตำลึงพันขี้เมายืนเยี่ยวอีก
คนละรั้ว
เออ
ไปยืน
ไม่รู้เที่ย
ไม่เหมือนกัน
คนละรั้ว
อะไร
จะไปหรือเปล่า
ไปไหมเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะแต่ว่าการเป็นทหารของอัญเชิญเนี่ยมีกฎทั้งหมด3ข้อรับได้หรือเปล่า
รับได้ไหมเจ้าค่ะ
ทำได้ทั้ง3ข้อแน่ๆนะ
ทำได้หมด
ข้อที่1ห้ามมีเมีย
โอ้
เมียหรือยัง
ผมไม่เอา
ทำไม
กูคนหนึ่งไม่เอาละ
ทำไมวะ
ทำไม
กูห้ามมีเมียมันใช่ไหม
เออ
มันไม่ได้
นั่นน่ะเซ่
เกิดมาต้องใช้
ใช่
เธอ
แสดงว่ามีเมียแล้ว
มึงก็พูดที่อะไรจังไรจังไร
ยอมไปก่อน
กำกวมเหลือเกิน
มึงนี่เหมือนสุกเกษม
จะเอาไม่เอา
เอายอมไปก่อนยอมไปก่อน
ไม่เอาเรากลับ
เอาพระเจ้าค่ะ
ทำได้ใช่ไหม
ทำได้
ส่วนข้อที่2ถ้าหากว่าจะมีเมียแล้วก็ เมียของเจ้าเนี่ยจะต้องหน้าตาเหมือนเราองค์ราชบุตรอัญเชิญ
ไม่
หน้าแบบนี้เลย
อะไรกัน
ทำไม
อะไรกัน
มึงคิดดูนะ
ทำไม
หนักกว่าห้ามมีเมียอีก
ยังไงอ่ะ
หน้ามึงเรา
เออ
มึงดูดิ
ทำไมอ่ะ
หายากอย่างเงี้ย
เออดังก็ไปมี
เดี๋ยวทำแล้ว ปากเสีย เดี๋ยวตัดหูกันเลย
เขาทำทุกวัน
ยอมไปก่อนยอมไปก่อน
ยังไง
ได้พระเจ้าค่ะ
รับได้ใช่ไหม ส่วนข้อที่3สำคัญที่สุด ห้ามล่วงล้ำเข้าในเขตอุทยานหลวง ถ้าเกิดว่าเราองค์ราชบุตรอัญเชิญรู้แล้วก็ โทษถึงประหารชีวิตเข้าใจหรือเปล่า
ราชบุตรนะคะเดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยจะขอยืม